Dragon has been defeated.
You have
Down. The wind is at my command.
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี Those who are high above do not fear.
An enemy has been defeated. Ultimate.
High to climb.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Onslaught. Shut down.
เอาเลยฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง 151 แล้วก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกแล้วนะเพื่อนมาสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่าง Zata นะครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่ได้อยู่ในสารระบบสมองผมเลยนะครับ บอกเลยว่าตั้งแต่ฮีโร่ตัวนี้เข้ามาผมจับไม่เกิน 10 ครั้งอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะแบบดูแล้ว skill มันแรงงงๆ ใช้ยากๆยังไงไม่รู้นะ ผมก็เลยไม่ค่อยได้เปิดใจจะอยากเล่นมันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าฝึกมาประมาณนึงแล้วกันนะ อาจจะไม่ได้เล่นช่ำมากนะครับ คนเป็น main Zata ดูแล้วหงุดหงิดแน่นอนนะครับ แนะนำให้ปิดคลิปไปก่อน แต่ถ้าใครทนดูไหวก็ไปลุยกันเลยนะครับ มาถึงก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับ เปิดพายุใส่กิลเดอร์ไปก่อน โอเค คิกซี่ปาผีเสื้อเช็คนะครับ ตัวนี้พยายามหาเวล4ให้ได้ไวๆนะครับ มันจะคุมเกมได้เก่งนะ ถ้าคนแบบบินโหดๆนี่โหย ฝันร้ายของ carry แน่นอนนะ อุ๊ย มาถึงก็โดนทักทาย แล้วผม flicker โยกไง จริงๆ ไม่ต้องกดก็ได้ปะแต่ผมเอาชัวร์นะ เกิดอาการโลกนิดหน่อย โอ้โห wave นี้ผมเจ็บสาหัสมากเลยว่ะ คือแค่จะเอา creep นี่โดนทีมเขาเสิร์ฟแบบ ดีนะมีเลือดหลังบ้านนะครับ ขอดูดเวลหน่อย ขอดูดเวลหน่อย อยากสี่ โอเค เดี๋ยวไปรับกลางตรงนี้น่าจะเฉียดเฉียดเวล4นะ หรือไม่ก็อาจจะเวล4เลยนะครับ แต่ที่แน่ๆยังไงเราก็ต้องรับนะ เลนกลาง wave นี้จะปล่อยไปไม่ได้นะครับ พอเอา wave นี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวหาทำเกมเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรามีเวล4เนาะ โอเค อีกนิดเดียวเวล4นะครับ เลนล่างอยู่2 เดี๋ยวผมไปเติมล่างดีกว่า น่าจะแลได้เล่นมากกว่านะครับ มาแล้วเพื่อน โอเค แพนด้า1ตัว อุ๊ย เขาใส่ผมว่ะ แต่ผมไม่กล้าบินน่ะ ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มา วิ่งไปเอามังกรกันดีกว่า โอเค เหมือนออฟกับป่าผมจะเล่นเลนล่างนะครับ หรือเป็นผมที่อ่านเกมผิดวะเนี่ย จริงๆควรจะเดินไปบนตั้งแต่แรกปะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ โอเค ทีมเราเก็บ Dark Slayer มาได้แล้วนะ ตรงนี้ผมเดินแบบบูจัดไม่กลัวใคร คือถ้าจะใส่ก็พร้อมบินน่ะ ต้นเกม damage เราเวอร์วังอยู่แล้วนะครับ อย่าไปหยอง โอเค ตรงนี้รอดักบินคิกซี่ แล้วมาแล้วครับ ตรงนี้มีเหยื่อติดกับสไลด์หลบยกไปก่อนแล้วตามสูตรเอาสูตรเรียบร้อยนะครับ เก็บคิกซี่มาได้ที่เลนกลาง โอเค สวย ต้นเกมผมบินได้อย่างนี้ก็อุ่นใจมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ คือเขาเรียกว่าการบินครั้งแรกจะตัดสินนะว่าตานี้จะแพ้หรือชนะ นี่ล้อเล่นนะครับ จริงๆมันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก โอเค ตรงนี้เราเคลียร์กลางได้เรียบร้อยนะครับ วิ่งไปเล่นบนต่อนะ กำลังไปเพื่อนโจ๊ก ยังไงครับจะเล่นไหมกิลเดอร์ซัดทองใส่หน้า โอเคครับ โจ๊กเกอร์สวนด้วยบั้งไฟพญานาค ต้องลุยเลยไหม ตรงนี้ต้องลุยเลยไหม เดี๋ยวผมรอเขาเล่นกันก่อนนะครับ อุ๊ย โจ๊กล่วงไปแล้ว <laughs> โดนอะไรอ่ะ โอเคมาอยู่เอ้ย ยังได้บิน ยังได้บิน ถึงจะเป๋ไปซะหน่อยนะครับ แต่บินใครก็ไม่รู้นะ แต่ได้บินไว้ก่อนอ่ะ เทน ผมว่าเราต้อง move ว่ะ อยู่ต่อไม่น่าได้อะไรนะครับ เคลียร์ creep ก็พอมั้ง ถ้าเล่นต่อนี่ยังไงก็เจ๊งชัวร์นะครับ ผมไม่มีอะไรสู้ด้วยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรารอเคลียร์แล้วกันนะ โจกำลังเดินมา แล้วผมไปเอา creep เขาหมดแล้ว เหลือให้ตัวหนึ่งแล้วกันเพื่อน โอเค เอาไป มา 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 ทีมเรามาครับ ตรงนี้ ulti ผม 6 วิจะมาแล้ว เทนไถกลับมาได้ครับ แล้วสับไปก่อน1ที โอเค แต่ว่าเขาอยู่ในบ้านแล้ว แต่เราต้องกลัวไหม ถามหน่อย เรียบร้อยครับ ulti ยัดมาจังหวะนี้ flicker โยกออกมาก่อน แล้วยังไง หมีพยายามจะเข้ามาไล่นะครับ ใครก็ได้รับผมที ไว้ เรารอดนะ อุ้ย สวย โจ๊กเกอร์กดอมตนะครับ แล้วก็รอดชีวิตกลับมาได้ โอ้ย คิกซี่มา คิกซี่มา ถอยเพื่อน ถอย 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 เอือ อุ้ย จากจะรอดหมดกลายเป็นแบบเสียชีวิตไปหนึ่งนะครับ โจ๊กเกอร์คุง แล้วตรงนี้เหมือนเทนอยากจะกันบ้าน โดนเอลซูกับแพนด้าปิดครับ แต่ด้วยความที่เป็นเทนมี passive นะ เลือดเด้งแล้วสับสวน ถอยไปเทนเพื่อน love โอ้โห ดึงเกมได้ดีมากนะ ต้องขอบใจเทนเลยครับตรงนี้ ไปกลับบ้านได้สักทีนะ โอ้โห เป็น fight ที่แบบยืดเยื้อมาก ลุยกันต่อที่เลนบนบวกแบบไม่หยุดยั้งครับ จังหวะนี้ปา skill ไปแล้วบินต่อ โอ้โห บินลมคมกิฟนะบินไม่ขึ้น แต่ยังดีที่ team fight มันไหวนะครับ คือถ้าเมื่อกี้ไม่ไหวอะโทษผมได้เลยนะเว้ย บินตกเฉยเลย เอาแกล้งลืมไปหน่อยแล้วกันนะครับ แกล้งทำเป็นไม่เห็นนะ คนเรามันก็ต้องมีพลาดกันบ้าง เฮ้ย เทนถอยดีกว่ามัง โอเค ถอยเท่ากับอะไร แล้วโยนไง และ Zata มันโยนไง โทษทีครับ โอเค หยานโดนไล่จังหวะนี้ต้องรีบไปช่วยนะครับ รักเพื่อนสุดใจแล้วบินสวนเก็บไปครับ กิลเดอร์ตรงนี้ไม่รอด flick ตามต่อ ปุ๊บปั๊บ สวย โอเค ตรงนี้พยายามฉีกหนีออกมา อ่ะ ไม่รอดแล้ว ทำบูราดมี flick แบบนี้ แต่ดีนะครับ ทีมเรา team fight สวยอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวซูม <laughs> แล้วไปขี่คอเทนนะครับ น่าจะกด auto นะ ได้ไหม ได้ไหม เฮ้ย ไถมา อาเลนเอาหน่อย โอเค ไม่เอาก็ไม่เอานะ ไป แยกย้ายครับ มาลุยกันต่อที่เลนกลางตรงนี้นะ เพื่อนผมเก็บคิกซี่ไปได้แล้วผมบินยัด โอ้โห ตรงนี้เอลซูกดโอบสวยมาก แต่ว่าก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับ โจ๊กเกอร์แปะระเบิดไป เฮ้ยเลนบนเลนบน มูลาดดันยาวแล้วเพื่อนเอ๋ย โอเค เพื่อนเราเกิดพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเรา3คนก็ดันต่อแบบยาวๆตรงนี้เทนไถมาสวยมากแปะระเบิดไปแต่เหมือนจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แต่ว่าไม่ท้อนะครับ เพราะว่าคีปเดินมาเราต้องใส่ให้สุดไปให้สุด เฮ้ย โอเค จังหวะนี้กิลเดอร์หมดสวย เก็บได้ครับ แล้วบินตึ๊ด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  จังหวะนี้เก็บหมีไปแล้ว flicker โยกออกมา ไอ้หมูหลาดอีกแล้วนะครับ ผมว่าผมเห็นอนาคตว่ะ ไม่รอดนะครับ
พุ่มไม้ด้วย
หมูหลาดที่2รอบแล้วนะ ผมจะรอดเนี่ย
ศัตรูเรียก
โอเค ช่างมันครับ มากันบ้านกันต่อ เฮ้ย กิลเดอร์ไถสวย ต้องบินแล้วมึยยางหลอกเนี่ย ต้องบินแล้ว ผมว่าจังหวะนี้ต้องบินแล้ว มา ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ ตึ๊ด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  สวย เก็บกิลเดอร์ได้ครับตรงนี้ ไปเพื่อนไปต่อให้สุด อ้าว ถอยซะแล้ว แล้วยังไงดีหยาน โอเค มันต้องลุยต่องี้ อย่าไปกลัวเพื่อน เราเดินมาถึงขั้นนี้แล้วเราจะถอยไม่ได้ โอเค สวยครับ คีปไม่มีว่ะ น่าขึ้นบ้านมากเลยนะครับ แต่ว่าคีปหมด จังหวะนี้หยานสไลด์ไปนะครับ หาลำอยู่ แต่ว่ายังไม่เจอ target ตอนนี้เห็นแค่หมีตัวเดียวนะ คือตอนนี้เวลาในเกมมัน 14 นาทีแล้วใช่ไหมเพื่อน มันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบผมไม่ค่อย โอ้ย โอ้ย หนีก่อน โอ้โห เกือบ เขาน่าจะเห็นผมเพราะว่าแท็บเอลสุนี่แหละ คือจะบอกว่าตอนนี้มัน 14 นาทีแล้ว ผมจะบินใครไม่เข้าแล้ว เพราะฉะนั้น late game ผมแบบต้องเล่นระวังให้มากอ่ะ แล้วผมเป็นคนบินไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วด้วยนะครับ ชั่วโมงบินน้อย แต่ว่าได้อยู่ ถูๆไถๆบินสวนไปก่อน ยัดไป เอาสุด แปะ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  โอเค คิริโตะไล่ไปครับ เอ้ย อาเลน โอ้ย หมีอีกแล้ว เดี๋ยวหมี เดี๋ยวมู ผมไม่รู้จะหนียังไงแล้วนะครับ เอ้ย โอเค แต่ยังได้อยู่ หยานจังหวะนี้ หาลำ ปุ๊บ ตีไปเด้งครับ กด ติ๊กติ๊กติ๊กตัก โอเค ไม่ได้แล้วนะครับ ทีมเขาหนี ซึ่งเป็นอะไรที่ถูกต้องแล้วนะ ทีมผมก็มาเปิด dark นะครับ ตรงนี้ มาดูกันว่าแพนด้าจะลา dark ตรงนี้ได้หรือเปล่า แล้วย่ำมาไหม ย่ำมาดิ ไม่ทันนะครับ หยานกด punish สวยมาก แล้วพยายามลำมันอยู่ ภาพตัดมาที่ Zata เกิดนะเมื่อกี้ แต่ว่ากล้องก็ pan กลับมาได้อย่างไว โอเค ตอนนี้ดู Zata เดินไปก่อนนะครับ fight ยังไม่มีอะไรมากนะ ดูจากใน minimap แล้ว โอเค มา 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 จะเล่นก็พร้อมอ่ะ บอกเลย
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ยังไงครับจังหวะนี้เทนทุบไปก่อน เอ้ย เทนโดดไปก่อน แต่ว่าไม่ถึงระยะนะ เลยถ่ายกลับมาไม่ได้ นี่แล้วผมบินเปิด คนจริงบินเปิด อึ๊บ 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 โอเค สวย แล้วช็อตนี้ โอ้โห รอดว่ะ flicker โยกออกมาก่อนนะครับ สวย ให้ทีมเล่นไป เราชิวๆแล้ว บินเก็บให้ได้ตัวหนึ่ง อันนี้ผม warp ประมาทเลยนะ เพราะว่าเอลสูเขาเสียชีวิตแล้วนะครับ ไม่น่ามาสู้ผมได้หรอก ไปเพื่อน ดันไป ดันไป เดี๋ยวเราก็จะรีบไปเติมเพื่อนให้ไวที่สุดนะครับ
กำลังไป
แต่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนเราจะจบบ้านเลยหรือเปล่า แต่เราก็ต้องไปก่อนนะ จะมาปล่อยฮงปล่อยแฮนกลางทางไม่ได้นะเพื่อนเกมยังไม่จบนะครับ ห้ามประมาทเด็ดขาด โอเค เหลือมูรัดกับแพนด้าเนาะ มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วปึ๊บปึ๊บปาพายุไปก่อนแล้วตรงนี้บินรอรอบินตึ๊ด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 สวยโจ๊กเกอร์ shutdown ไปได้ครับตรงนี้มูลาไม่ต้องมาสนใจแล้วตีบ้านอย่างเดียว และเรียบร้อยนะครับเป็นทีมผมที่คว้าชัยชนะในตานี้มาได้ สวย เป็นไงบ้างครับ step Zata level 1ให้กี่ดาวก็เม้นกันมานะเต็ม 5 ก็คือจะได้เป็นกำลังใจให้ผมไปฝึก Zata ต่อนะครับทุกวันนี้ผมก็ไม่อยากจะเล่นมันอยู่ละ ตัวมันเล่นยากอ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วจ้ะ